น้องเพ้นท์ พาเพลิน
สวัสดีครับวันนี้พาน้องเพ้นมาเที่ยวแคมปิ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย
แคมปิ้ง กินอะไรดีลูก
กินแตงกวา
แตงกวา
จะเอาแตงกวาให้หมอ
แตงกวาแตงกวา มาเที่ยวกันนะครับ ชิลๆสายครอบครัว ที่ ไหนสักที่
ทักกี้ยังอู้อยู่
จำชื่อไม่ได้
บ้านหน้าบ้านอะไรนะ
หน้าบ้านบ้านนาอะไรสักอย่าง มาเที่ยว นาโฮมสเตย์ไม่ใช่ แคมปิ้งแคมปิ้งบรรยากาศดีช่วงโควิดก็ไม่ค่อยมีคนนะครับวันนี้ก่อนปีใหม่อีกสักไม่กี่วัน
กำแตงกวา
เป็นช่องเด็กจริงเลยนะ น้องเพนกินอะไรคะ แตงกวาก็ได้ไม่ชวนใครเลย ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย น้องเพน ใหญ่ไหมลูกลูกกินอะไร
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
กินอะไร
อืม
ใหญ่ไหมลูก ดูท่ากินโอ้ thank you บูดแล้วมันน้ำเก๊กฮวยบูดแล้วยองฟองขึ้น เขาวงกตเขาวงกต น้องเพ้นกับเขาวงกตนะครับ เอาไหนดี แม่เสีย คอยเดินนะค่อยเดิน เพน หนูเพน จะโอ้เพลงมาขนาดเลย <laughs> มันใช่เหรอจังหวะนี้ใช่เหรอ โอ้ หนูฟังเพลงใครนะ ไปละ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  ไปไหนไปไหนไปไหน ไปละไปละไปละวิ่ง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  ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวตรงไป ใครวิ่งไวกว่ากันมามามา ใครวิ่งไวกว่ากัน เด็ก1 ขวบน่ะ มา เด็ก1 ขวบวิ่งไวขนาดนี้เหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนลูก <laughs> มาขึ้นมาขึ้นมาอึบอึบเนี่ยเว้นที่นี่ <laughs> เดี๋ยวพ่อไปรอ เร็ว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  เร็วเร็ว ไม่ค้านไม่ค้าน เอาคานทำไม <laughs> คานทำไมเนี่ย ไม่มีสนับเข่านี่เละหมดแหละ เอาเร็ว มาขึ้นมาเลย นินจานินจา นินจานินจา อันนี้ดีกว่าเร็ว เอาไอ้กาบอยู่คนเดียวไปละ ไปละไปละไปละ เออ อ่ะมาดิ ไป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  ไหวมาก บรรยากาศดีเนาะเพลงได้ด้วย จะน
ตีนอยู่นี่
อนนิ่งสักเท่าไหร่เนี่ยอ่ะไปไหนไปไหน หนูไปไหนลูก อ่ะเดินไหวมากเลยเดินไหวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหัวทิ่มเดี๋ยวหัวทิ่ม โอ้ยช้าๆหน่อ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 ยโน่นช้าๆหน่อยไปกลับไปดีกว่าลูกกลับไปดีกว่า วุ่นวายมากวุ่นวายมาก น้องเพน โดนกักตัวแล้ว บริเวณดูบรรยากาศนอก แคมปิ้งของเรา โอ้ บรรยากาศไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย อ่ะเอามาคืน เอามาคืน เอามาคืนคุณแม่ ไม่หลงไม่หลง
ไปต่อเลยไปเลย